สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่1ธันวาคมนะคะ 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ เริ่มเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ โดยผลตอบแทนในเดือนที่ผ่านมาค่ะ ถือว่าปรับตัวได้ดีที่สุดในปีนี้แล้วก็ดีที่สุดในรอบเกือบ1ปีครึ่ง โดยเป็นการสร้างผลตอบแทนที่ดีในรอบหลายสิบปีสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ และผลตอบแทนค่ะ ก็กลายกลับมาเป็นบวกนะคะ ที่ดีที่สุดในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะ สอดคล้องกับสถิติที่เราแจ้งไปนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมค่ะตามสถิติ 50 ปีค่ะจะเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นสร้าง performance ได้ดีนะคะโดยจากสถิติจะพบว่าเดือนธันวาคมยังคงเป็นเดือนที่ดีสำหรับการลงทุนนะคะโดยผลตอบแทนในเดือนพฤศจิกายนค่ะก็เป็นบวกสำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกและเช่นเดียวกับในเดือนธันวาคมค่ะ โดยหากมาพิจารณาถึงปัจจัยว่าทำไมเดือนพฤศจิกายนถึงแปลเป็นเดือนที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าคนอเมริกันค่ะจะมีเงินบำนาญที่เพิ่มขึ้นในวันที่1พฤศจิกายนนั่นเองนะคะทำให้ก็มีการวางแผนการเงินแล้วก็การกระจายการลงทุนไปในหลายสินทรัพย์ค่ะ ตลาดยังคงให้มุมมองเชิงบวกกับเรื่องของดอกเบี้ยที่ขึ้นสูงสุดแล้วนะคะแล้วก็เฟดจะค่อยๆผ่อนปลนจากนี้ค่ะโดยตัวเลข PCE แล้วก็ Core PCE นะคะที่เป็นอีกปัจจัยที่ตลาดจับตาเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับดอกเบี้ยนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขที่ออกมาก็ in line กับที่ตลาดประเมินไว้นะคะโดย PCE ค่ะเป็นการลดลงมากกว่าที่คาดการเล็กน้อยในระดับรายเดือน และรายปีค่ะก็ยืนที่ประมาณ 3% in line กับที่ตลาดประเมินไว้เช่นเดียวกับ Core PCE ค่ะที่ชะลอตัวลงมาแตะที่ 3.5% และจากตัวเลข PCE ค่ะจะพบว่าเห็นการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตัวของ Core PCE ที่เฟดเขาใช้ concern ในเรื่องของการพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีตัวเลข Chicago PMI นะคะที่ออกมา ขยายตัวค่อนข้างมากนะคะที่ประมาณ 55.8% ประกอบกับตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือ Initial Jobless Claim ที่ลดลงมานะคะจาก 220K มาที่ 218K ก็เป็นการสะท้อนภาพว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งท่ามกลางเงินเฟ้อชะลอตัวลงมาโดยการใช้จ่ายค่ะยังคงขยายตัวได้ในอัตราที่ชะลอตัวลงมา Personal Spending เนี่ยปรับตัวลงมาจาก 0.7 มาที่ 0.2 ก็สะท้อนการรัดเข็มขัดของคนที่มากขึ้นซึ่งจากตัวเลขทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อชะลอตัวลงตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังแข็งแกร่งนะคะโดยเฉพาะภาคแรงงานชะลอตัวแต่ว่ายังไม่ได้รุนแรงและก็การใช้จ่ายที่เห็นการรัดเข็มขัดที่มากขึ้นนะคะทำให้ตลาดเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะจะเข้าสู่ soft landing ได้ในปีหน้าไม่ได้เป็น hard landing หรือ recession นะคะและดอกเบี้ยค่ะจะมีการปรับลดนะคะในปีหน้าไม่ต่ำกว่า3ครั้งค่ะ NAAII นะคะซึ่งเป็น leading indicator ที่บ่งชี้เรื่องของ Fund Manager แล้วก็ hedge fund ว่ามีการตอนนี้นะคะมีการเพิ่ม equity exposure นะคะเพิ่มขึ้นนะคะมากสุดในรอบ3เดือนประกอบกับตัวของ AAII ที่เป็น Bull Bear นะคะก็เป็น leading indicator สำหรับรายย่อยนะคะก็มีมุมมองเชิงลบที่น้อยลงนะคะต่ำสุดในรอบ6ปีค่ะที่ประมาณ 19.60 จากเดือนสิงหาคมที่ประมาณ 50% โดยทั้ง NAAII แล้วก็ AAII นะคะเป็นปัจจัยที่บ่งชี้ได้ว่าตลาดหุ้นค่ะกำลัง bullish เข้าสู่ bullish trend นั่นเองนะคะโดยมีเม็ดเงินไหลเข้าค่อนข้างมากจากความเชื่อมั่นที่ว่า เงินเฟ้อกำลังชะลอตัวมาเศรษฐกิจเป็น soft landing แล้วก็มีการปรับลดแนวดอกเบี้ยในปีหน้าค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการปิดปรับตัวผสมผสานนะคะดาวโจนส์เนี่ยบวกมา 1.47% ส่วน S&P 500 ก็ปรับตัวบวกในกรอบแคบนะคะ NASDAQ ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะจากการขายทำกำไรโดย S&P 500 ค่ะเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ปรับตัวบวกได้ค่อนข้างดีนะคะประมาณ 8.9% แล้วก็เป็นเดือนที่ดีที่สุดอันดับ 2 นับตั้งแต่ปี 1980 นะคะแล้วก็ในปีนี้ค่ะสร้างผลตอบแทนไปแล้วนะคะสำหรับ S&P 500 ที่ 19% ค่ะในขณะเดียวกันค่ะ NASDAQ ก็มีการปรับตัวบวกมา 11% นะคะในเดือนพฤศจิกายนนำโดย Big Tech ค่ะที่ทั้งเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นประวัติการค่ะไม่มีการปรับตัวลดลงมามากกว่า 1% เลยแม้แต่วันเดียวนะคะสำหรับเดือนนี้โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเคยเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2021 ค่า VIX ค่ะซึ่งเป็นค่าความผันผวนของตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวลดลงต่ำสุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดค่ะเทรดเดอร์ค่ะยังคงเชื่อว่ามีโอกาสการลงทุนในเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็จะเป็นทิศทางเดียวกับเดือนพฤศจิกายนค่ะโดยการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจาก bond yield ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ลดลงโดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะประกอบกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจทำให้ต้องลดอัตราดอกเบี้ยค่ะซึ่งจะเริ่มขึ้นในช่วงกลางปี 2024 และตลาดก็เชื่อว่าการประชุมในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ค่ะเฟดจะคงดอกเบี้ยนะคะและอาจจะมีการปรับเพิ่มการลดน้ำหนัก ใน dot plot ได้เพิ่มขึ้นค่ะ ตามที่เราแจ้งไปค่ะสำหรับพอร์ตการลงทุนหุ้น 60-40 นะคะก็คือหุ้น 60% พันธบัตร 40% นะคะซึ่งการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นแล้วก็เงินทุนที่ไหลกลับเข้ามาสู่บอนด์นะคะทำให้ผลตอบแทนสำหรับพอร์ต 60-40 ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7.6% ในเดือนนี้นะคะแล้วก็กลยุทธ์นี้ค่ะยังสามารถใช้ได้ดีจากตอนนี้ไปจนถึงปีหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ JP Morgan ค่ะเขามีการคาดการณ์ที่สวนทางกับนักวิเคราะห์นะคะเขามองว่า S&P 500 ค่ะปีหน้าจะปรับตัวลดลงมาประมาณ 8% นะคะในปี 2024 โดยมีเป้าหมายสิ้นปีที่ประมาณ 4,200 นะคะจุดก็ต่ำกว่าที่คนอื่นเขาประเมินไว้นะคะที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่ะแล้วก็ Index Target ในน่าจะอยู่ประมาณที่ 5,000 จุดค่ะโดยสาเหตุค่ะมาจากเขามองว่าการบริโภคค่ะจะมีการชะลอตัวลงทำให้รายได้ของบริษัทลดลงและจะกดดันหุ้นนะคะในปีหน้าซึ่งการเติบโตที่ชะลอตัวลงค่ะจะส่งผลต่อการดำเนินงานของตลาดแล้วก็ภาคธุรกิจทำให้ earning ค่ะจะเพิ่มขึ้นประมาณได้ 2-3% เท่านั้นซึ่งถือเป็นมุมมองเชิงลบที่ค่อนข้างมากค่ะ ดอลลาร์ค่ะมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยในทิศทางเดียวกับ bond yield หลังตัวเลขเศรษฐกิจยังสะท้อนความแข็งแกร่งนะคะทำให้ 10 year ก็ยืนที่ประมาณ 4.31 2 year ยืนที่ 4.67 ค่ะ สำหรับการประชุม OPEC Plus เมื่อวานนี้นะคะทำให้ราคาน้ำมันถือว่าค่อนข้างผันผวนอย่างมากนะคะโดยซาอุดิอาระเบียค่ะมีการปรับลดกำลังการผลิตมาที่1ล้านบาร์เรลต่อวันจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมตามราย แต่ว่ารายละเอียดค่ะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะแล้วก็พันธมิตรเนี่ยมีการประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมันเพิ่มเติมประมาณ 900,000 บาร์เรลต่อวันตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะคะต้องบอกว่าแต่การควบคุมนี้ค่ะไม่ได้มีคนสมัครใจทั้งหมดนะคะเพราะว่าแองโกลาเนี่ยเขาไม่ร่วมด้วยนะคะทำให้ตลาดก็เลยอาจจะไม่ได้เชื่อนะคะเพราะว่าอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ราคาน้ำมันก็เลยดิ่งลงต่อนะคะ WTI ยืนที่75เหรียญ Brent ยืนที่90ขอโทษค่ะยืนที่80เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ นักวิเคราะห์เชื่อว่าราคาน้ำมันค่ะจะมีการปรับตัวลดลงในปีหน้าโดยเฉพาะในไตรมาสหนึ่งนะคะตามที่ได้แจ้งไปใน Monthly นะคะว่า supply จะมากกว่า demand โดยจะมีการผลิตมากถึง 13.24 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะท่ามกลาง demand การใช้ที่ชะลอตัวลง ทั้งนี้ค่ะต้องบอกว่า inventory ในยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยตอนนี้ถือว่ามีค่อนข้างมากนะคะและสหรัฐค่ะมีการสหรัฐและก็บราซิลนะคะมีการส่งออกที่เพิ่มขึ้นด้วยก็ทำให้เชื่อได้ว่าราคาน้ำมันค่ะจะมีการปรับตัวลดลงในปีหน้านะคะโดยนักวิเคราะห์เขามองว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50-70 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวบวกในกรอบนะคะในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานนี้นะคะโดยจีนค่ะมีการประกาศตัวเลข PMI ออกมาหดตัวนะคะสำหรับตัวภาคการผลิตนะคะในขณะที่ภาคบริการก็ถือว่าเป็นการหดตัวครั้งแรกทำให้โมเมนตัมทางเศรษฐกิจของจีนค่ะปัจจุบันก็สะท้อน อาจจะมีการชะลอตัวลงมาในช่วงปลายปีนี้นะคะเพราะว่า PMI ค่ะภาคการผลิตหดตัวนะคะจาก 50 ก็มาที่ 49.4 ขอโทษค่ะมาที่ 49.4 จาก 49.5 นะคะก็ถือเป็นการหดตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ด้วยนะคะส่วน non manufacturing PMI ของจีนค่ะจาก 50.6 นะคะมาที่ 50.2 แต่หากมาดูในส่วนของ Service นะคะจะพบว่ามีการหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะที่ 49.3 ค่ะ จีนยังคงเผชิญกับปัจจัยความกดดันจากภาคอสังหานะคะทำให้เกิดความขาดความเชื่อมั่นแล้วก็มีโอกาสเข้าสู่ภาวะเงินฝืดหลังจากที่ดีมาในส่วนของอสังหาเช่นยอดขายบ้านหรือสินค้าแล้วก็บริการอื่นๆในกำลังซบเซาสะท้อนการบริโภคในจีนที่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะคะสำหรับคนจีนแม้ว่ารัฐบาลค่ะจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งภาคการเงินแล้วก็การคลังค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตลาดหุ้นจีนนะคะยังยืนในแดนบวกนะคะหลังจากที่สีจิ้นผิงก็มีการเยือนทางเซี่ยงไฮ้นะคะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2021 เพื่อเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็ boost ในส่วนของ Financial แล้วก็ Tech ค่ะและรวมถึงตัวของ Fidelity แล้วก็ Invesco ด้วยนะคะที่เขามีการเตรียมค่ะเข้าลงทุนในตลาดหุ้นจีนหลังจากที่ valuation ค่ะถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากประกอบกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐค่ะทำให้เห็นมุมมองเชิงบวกที่มากขึ้นค่าเงินหยวนก็แข็งค่าขึ้นนะคะแล้วก็การขายหุ้นที่ลดลงนะคะก็ถือเป็นสัญญาณอีกสัญญาณนะคะสำหรับการฟื้นตัวสำหรับตลาดหุ้นจีนค่ะโดยการสนับสนุนของรัฐบาลที่ชัดเจนค่ะแล้วก็การประเมินมูลค่าที่น่าดึงดูดนะคะทำให้ Fidelity ค่ะมองว่าโอกาสในการมองหาโอกาสในการลงทุนในจีนเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากที่ปีนี้ค่ะมีการ call ขายสินทรัพย์จีนมูลค่ากว่า 1.6 trillion แล้วนะคะตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็กดให้ตลาดหุ้นแล้วก็ค่าเงินหยวนอ่อนค่าลงดังนั้นค่ะณระดับปัจจุบันค่ะ อาจจะเป็นปัจจัยบวกนะคะ โดยเป็นราคาที่ถือว่าเหมาะสมและก็น่าสนใจสำหรับการลงทุนนะคะ โดยปัจจัยบวกก็จะมาจากภาครัฐด้วยนะคะ ที่ทำให้จีนมีความน่าสนใจเข้าลงทุนเพิ่มขึ้นค่ะ Invesco ค่ะมีการปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในจีนนะคะ เมื่อพิจารณาจากเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล แล้วก็การประเมินมูลค่านะคะ การเข้าลงทุนในจีนอาจจะไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากนักนะคะ และยังคงมั่นใจในการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่ม Tech แล้วก็ Finance ในจีนค่ะ โดยเฉพาะ investment grade bond ที่จีนมีการ launch ออกมานะคะ เพิ่มขึ้น 4.3% ในปีนี้สำหรับกลุ่ม Tech นะคะ ในขณะที่junk bond ตอนนี้จากกลุ่มอสังหาก็ออกมาลดลงมากกว่า 12% แล้ว ก็ถือว่าเป็นการ ภาพเศรษฐกิจจีนอาจจะเริ่ม stabilize หรือฟื้นตัวได้ดีขึ้นค่ะ ตลอดทั้งปีค่ะหุ้นจีนก็ทำผลตอบแทน underperform มากที่สุดในโลกนะคะ โดยมีเงินทุนไหลออกอย่างมากนะคะ และรวดเร็วตั้งแต่ปี 2015 โดยทาง JP Morgan ค่ะ เขาก็ประเมินว่านักลงทุนหลายคนค่ะออกจากตลาดจีน แต่ว่าและยังคงไม่เชื่อมั่นนะคะ จากวิกฤตอสังหาที่ต้องใช้เวลาแก้รวมถึงการปราบปรามเรื่องของกฎระเบียบ geopolitics ระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะทำให้การเติบโตของจีนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่มากขึ้น ในขณะเดียวกัน Bank of America ค่ะ ก็ได้มีการสำรวจจาก Fund Manager ทั่วโลกนะคะ พบว่ามีความกังวลที่น้อยลงนะคะ เกี่ยวกับวิกฤตอสังหาในจีน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การ bet กับหุ้นจีนค่ะ ยังคงเป็นการซื้อขายที่มีผู้คนหนาแน่นมากที่สุดเป็นอันดับ2นะคะ ซึ่งนักลงทุนบางรายก็กำลังหาโอกาส ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับการเข้าลงทุนค่ะ Franklin Templeton ค่ะ เขาชี้ว่า MSCI China Index ค่ะที่ซื้อขายกันที่ 9.4 เท่านะคะ ของรายได้ที่คาดการไว้สำหรับปีหน้าเนี่ยหรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งของ S&P 500 เนี่ย ซึ่งหากมาตีความจากการประเมินมูลค่าของจีนก็อาจจะเผชิญกับความผันผวนได้ในระยะสั้นต่อนะคะ แต่ว่าในระยะยาวถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับความน่าดึงดูดในการเข้าลงทุนค่ะ กลับมาดูที่ seasonal momentum กันบ้างนะคะสำหรับตัวของตลาดหุ้นจีนก็ถือว่านับช่วงปลายปีค่ะจะเป็นอยู่ในฝั่งตลาดของที่เป็นกระทิงนะคะหรือ bullish นั่นเองนะคะ โดยหุ้นจีนค่ะมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นตลอดเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมนะคะ โดยค่าเงินหยวนก็จะแข็งค่าขึ้นนะคะในช่วงปลายปีเนื่องจากว่าผู้ส่งออกต้องการสกุลเงินท้องถิ่น หรือเงินหยวนที่มากขึ้นเพื่อรองรับความต้องการเงินสดค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะการลงทุนในจีนนะคะ อาจจะยังคงต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ และเราก็ยังคงเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงพันธบัตรสหรัฐที่เป็น long duration และทองคำด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ